ด่วนๆจ้า หลังจากที่คุณพ่อปีเตอร์แห่งซีรีนะคะ มีการกด follow IG ของ Vbts ค่ะ หลายคนนี้ก็จับตามองทุกย่างก้าวทุกความเคลื่อนไหวนะคะ เอ๊ะ อะไรยังไงนะ แถมเมื่อคืนนี้ค่ะ ก็มีการหลุดไฟบินค่ะ ว่าลิซ่าค่ะจะไปปารีสออกมาแล้วด้วยนะคะ ก็เป็นไฟบินค่ะที่ลิซ่าจะไปร่วมงานซีลีนปารีสแฟชั่นวีคนั่นเอง ซึ่งอันนี้ค่ะคาดว่าชัวร์นะคะ เพราะว่าลิซ่าค่ะเธอต้องไปแน่ๆ เพราะว่าซีลีนค่ะมีการหวนคืนกับรันเวย์เป็นปีแรก Global Brand Ambassador อย่างเธอค่ะ จะไม่ไปได้ยังไงนะคะคุณผู้ชม ก็ไม่น่ามีอะไรพลิกโผแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ หรือว่าคราวนี้เนี่ยซีลีนเขาจะเล่นใหญ่กว่าเดิมนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ เห็นมีหลุดไฟบินนะคะของ Vbts ค่ะ ว่าจะไปปารีสแฟชั่นวีคด้วยเหมือนกันนะคะ เอ๊ะอะไรยังไงกันนะคะ V จะไปปารีสแฟชั่นวีคด้วยเหรอ แล้วจะไปงานไหนนะคะ หลายคนค่ะก็บอกว่า เอ๊ะ เขาน่าจะติดกับสัญญาของแบรนด์ของหลุยส์วิตตองอยู่หรือเปล่านะคะ แต่อีกเสียงค่ะก็บอกว่าหลุยส์วิตตองเนี่ยก็อยู่ในเครือของ LVMH ด้วยเดียวกันไม่ใช่หรอแอดก็ไม่รู้นะคะ อะไรยังไงค่ะ เอาเป็นว่าแค่เอามาเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะคะ ว่ามีไฟบินแบบนี้ออกมาค่ะ ส่วนไฟบินของน้องลิซ่านะคะ เห็นเขาบอกว่าเธอจะบินในวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ เวลาไทยก็ประมาณ 9:50 นั่นเองค่ะ ไงก็มารอส่งน้องลิซ่าเนาะไปร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคกันนะคะคุณผู้ชม ส่วนข่าวอื่นๆค่ะ นอกจากงานแฟชั่นค่ะ ก็มีการรวบรวมนะคะยอดขายค่ะ เพลง K-POP ที่ขายดีที่สุดตั้งแต่ปี 2020 เรื่อยมา จนถึงปัจจุบันนะคะ ที่ขายผ่านทาง Apple Music ค่ะโอ้โห น้อง Money นะคะ ก็หยิกหลังพี่ลลิสาอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม หลังจากที่ยอดวิวใน YouTube นะคะ เพลง Money เนี่ยก็แซงหน้านะ ได้โปสเตอร์ฉลอง 600 ล้านวิวไปก่อนลลิสาไปแล้วนะคะ มาคราวนี้ค่ะ ยอดขายใน Apple Music นะคะ ก็แซงหน้าไปอีกนะคะ ยอดขายค่ะของเพลง Money เนี่ยอยู่ที่ 6.8 ล้านนะคะ ในขณะที่ลลิสาเนี่ยอยู่ที่ 5.8 ล้าน ก็ห่างกันประมาณ 1 ล้านกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่า Money นี่ก็ฮิตจริงๆนะคะ เห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีเวอร์ชั่นที่เป็นรีมิกค่ะออกมาฮิตอีกครั้งนะคะในเวียดนามด้วยค่ะ ก็มีคลิปไวรัลออกมาอีกเยอะแยะมากมายนะคะ และนี่ก็คือเพลง K-POP ค่ะ ที่มียอดขายนะคะตั้งแต่ปี 2022 จนถึงปัจจุบันค่ะ ลิซ่าก็ติดทั้ง 2 เพลงค่ะ Money อยู่ในอันดับที่ 8 ค่ะ แล้วก็ลลิสานะคะอยู่ในอันดับที่ 12 นะคะ โรเซ่ก็ตามมาติดๆค่ะ On the Ground อยู่ในอันดับที่ 13 แล้วก็กอนอันดับที่ 19 ค่ะ ส่วนที่เป็นแบบวงนะคะ ยอดขายก็ปังมากอย่างที่เห็นนะคะแอดก็เอาข่าวอัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวๆ Blackpink มาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า